จรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี ความเที่ยงธรรมและความเป็นอิสระ ความหมายของความเที่ยงธรรมและความเป็นอิสระ คือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่อคติ ไม่โอนเอียงไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ยอมให้ความขัดแย้งทางผลประโยชน์หรืออิทธิพลของบุคคลอื่นมาแทรกแซงในการปฏิบัติงาน ทำให้ไม่สามารถใช้ดุลพินิจทางวิชาชีพหรือทางธุรกิจได้ ความเที่ยงธรรมจะเกิดขึ้นเมื่อ หนึ่ง ไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือทางธุรกิจใดๆ สอง ปราศจากผลประโยชน์ร่วมกัน ความเป็นอิสระทางด้านจิตใจ เอ เป็นผู้สอบบัญชี อี เป็นผู้บริหารของบริษัท เอ แอบชอบ อี ซึ่งเป็นผู้บริหาร ทำให้ เอ ยอมลงความเห็นในงบการเงินว่าถูกต้อง ทั้งๆที่ตรวจสอบแล้วพบว่างบการเงินนั้นมีข้อผิดพลาด ดังสุภาษิตที่ว่าความรักทำให้คนตาบอด เห็นผิดเป็นชอบ จึงทำให้ผู้สอบบัญชีขาดความเป็นอิสระทางด้านจิตใจ ความเป็นอิสระทางด้านประจักษ์ คือสิ่งที่คนนอกมองมา เอ เป็นผู้สอบ ตรวจสอบงบการเงินให้ บี การที่ เอ ไปตรวจให้ บี ในสายตาคนนอกจะมองว่า เอ จะตรวจสอบให้บริษัท บี อย่างเที่ยงธรรมหรือไม่ แนวปฏิบัติที่ควรทำ หนึ่ง ใช้ดุลพินิจในการทำงานโดยปราศจากความลำเอียง สอง มีเหตุผลอย่างยุติธรรมและเป็นกลาง ไม่โอนเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง สาม ไม่ปกปิดข้อเท็จจริงหรือบิดเบือนความจริงอันเป็นสาระสำคัญ แนวปฏิบัติที่ไม่ควรทำ หนึ่ง ตกอยู่ภายใต้อำนาจแรงกดดันจากผู้บริหาร สอง รับสินบนสินน้ำใจจากลูกค้า เพื่อหวังผลตอบแทนอื่นนอกเหนือจากค่าสอบบัญชี สาม เป็นผู้สอบบัญชีให้กับบริษัทของตนเองหรือเครือญาติ ซึ่งจะทำให้ขาดความอิสระในการทำงาน กรณีศึกษา โบนัส ได้รับอนุญาตเป็นผู้สอบบัญชีอนุญาต วันหนึ่ง โบนัสได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนสนิท เพื่อชักชวนให้ไปเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีของบริษัท โบนัสได้เข้าไปตรวจสอบงบการเงินของบริษัทที่เป็นเพื่อนสนิทของโบนัส โบนัสตรวจสอบแล้วพบข้อผิดพลาดในงบการเงินและได้แจ้งให้เพื่อนสนิททราบ เพื่อนสนิทได้ยื่นข้อเสนอให้โบนัสลงความเห็นในงบการเงินว่าถูกต้อง โดยแลกกับค่าตอบแทนที่สูงกว่าปกติสองเท่า โบนัสตกลงทำตามข้อเสนอ คือลงความเห็นต่องบการเงินแบบไม่มีเงื่อนไข ทุกคนคิดว่าโบนัสทำผิดจรรยาบรรณหรือไม่ เฉลย การกระทำของโบนัสเป็นการกระทำที่ผิดจรรยาบรรณเรื่องความเที่ยงธรรมและความเป็นอิสระ คือโบนัสรับงานตรวจสอบจากคนใกล้ชิด และรับค่าสอบบัญชีที่สูงกว่าปกติสองเท่า ทำให้มีผลประโยชน์ที่ขาดความเป็นอิสระได้ในการตรวจสอบ และโบนัสยังมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่อาจทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างโปร่งใสหรือซื่อสัตย์สุจริต แต่ถ้า จากกรณีศึกษาย้อนไปตอนโบนัสตรวจสอบบัญชีแล้วพบข้อผิดพลาด ตอนเพื่อนสนิทโบนัสได้ยื่นข้อเสนอให้โบนัสลงความเห็นต่องบการเงินว่าถูกต้อง โดยแลกกับค่าตอบแทนที่สูงกว่าปกติสองเท่า โดยโบนัสปฏิเสธข้อเสนอที่ได้รับจากเพื่อนสนิท แล้วลงความเห็นต่องบการเงินตามความเป็นจริง การกระทำของโบนัสก็จะไม่เป็นการปฏิบัติที่ผิดจรรยาบรรณ แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่สนิทกัน โบนัสอาจถอนตัวจากการเป็นผู้สอบบัญชีของเพื่อนสนิท หรือควรพิจารณาไม่รับงานสอบบัญชีของบริษัทเพื่อนสนิทตั้งแต่แรก เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งต่อความสัมพันธ์ และการกระทำที่ขัดต่อจรรยาบรรณความเที่ยงธรรมและความเป็นอิสระ